กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับมาอยู่กับ Kong TV เช่นเคยนะครับผม จะมารีวิวกันต่อนะครับผมนี่ คืออะไรก็ไม่รู้ภาษาอ่านว่าอีหยังก็ไม่รู้ นี่อ่านว่า จุ้งกิ้งกองกิ้งกังกิ้งกองชิงชิงชิงอัลโลเฮนั่นแหละครับผม ก็ มันคืออะไร ก็มาต่อกัน EP 2แกะไงวะ นี่แกะแล้วขาดเลยนี่ มันแกะแล้วขาดเลยอ่ะ แกะเลยแล้วกัน โอ้ยดึงไม้แป๊บหนึ่งครับ ไม้หลุดไม้หลุด ฮ่าฮ่าฮันเดอ โอเค มา อีอ้าว <laughs> เราแกะแบบไม่เป็นศิลปะเอาซะเลย อันนี้แกะแบบศิลปะ โอเค โอ้ กวนตีนมากเลย มีข้างในต่ออีก อุตส่าห์แกะข้างนอกกันแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อาแทน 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 โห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  อุ้ยของหล่นของหล่น มันคืออะไรวะเนี่ยโคตรเยอะเดี๋ยว เอาเก็บไว้ก่อนนี่ไง เดี๋ยว มีใบอันนี้มัน <laughs> หล่นมาจากว่าไหนว่าตุงลิงยิงยิงนั่นแหละผมภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก เช่นเคยนะผม หรือจะเอาไปแจกที่โรงเรียนดีอันนี้เนี่ยเยอะเกินไปเนี่ย โอเคมันคืออะไรอ่ะ เจ๊กินได้ไหม <laughs> กินไหม กินไหม มันคืออะไรอ่ะ <sighs> โอ้โห มันคืออะไรไม่รู้ อุ้ย เฮีย มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มาลองกินกันอีกแล้ว เอาอีกแล้ว รสชาติมันออกนมๆอีกแล้ว เป็นอะไรที่ชอบสุดๆหรือเปล่า โอเค ทดลองชิมไปแล้วให้ประมาณ 8.5 ทำไมมันเริ่มขึ้นไปทุกที มาสีฟ้าบ้าง เมื่อกี้สีขาวนี่ เมื่อกี้สีขาวอันนี้สีฟ้า มาดูกัน ไม่ใช่เหมือนเดิมนะ นี่เอารสชาติใหม่โอ้ช็อกโกแลตครับผม นี่ช็อกโกแลต เห็นไหมนี่ เนี่ยเหมือนช็อกโกแลตช็อกโกแลต แสงมืดมากก็ขออภัยด้วยนะครับ มืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค มาชิมกันครับ ที่ปิดปากเราจะเปื้อนไหมเนี่ย ใครที่ชอบกินช็อกโกแลต ห้ามพลาดเด็ดขาด ที่ปิดปากเราเปื้อนแล้ว ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตห้ามเมินนะเนี่ย นี่อร่อยจริงๆครับผมช็อกโกแลตผมก็ชอบเหมือนกัน มา ต่อที่อันนี้ ไม่ต้องช้าผมตอนนี้เวลา ใกล้จะหมดแล้วความจำผมจะเต็ม งานงอกแล้ว ครับผม โอ้องุ่น ส้มนี่ส้ม อะไรเนี่ย คืออะไรวะ มะม่วงหรือเปล่า อันนี้สตรอเบอรี่ชัวร์ๆผมสีแดง อันนี้ สับปะรด โอเคน่าจะหมดแค่นี้ โอเคมีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5รสครับผม เราจะกินทั้งหมดนี่ โดยไว เอ้ยผมจะเลือกมา2รสก็พอ ผมจะหลับตาเลือกนะครับผม ยังยิงเงาว่ากาเบายิงชุบ ได้องุ่นกับ มะม่วง โอเคโอเคมันจะหมดแล้ว โอเค มากินกัน น้ำตาลเยอะด้วย เฮ้ยนี่ มันวุ้น เวลาจะหมดแล้ว แค่อันเดียวพอเปลี่ยนใจแล้ว คลิปอาจจะมีการขัดข้องเล็กน้อยนะครับผม แต่ของฝากของป้าก็ยังไม่หมดแค่นี้ มีเยอะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูภาพพึ่งขึ้นมายังครับผมเดี๋ยวจะให้ดูภาพไปครับผม จะนับ1 ถึง 10 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ครบแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย